ว่าไงนะ
หนูรักพ่อกับแม่รู้แล้วแหละ
ว่า ไม่ต้องรักก็ได้
รักนะ
ไม่ต้องรักหรอก
เราเป็นครอบครัวกันนะ เราเป็นครอบครัวกันเราต้องรักกันแน่ในหัวใจมันรักกัน รักก็ไปสิดี
ไม่ต้องรักก็ได้
รักก็หนู รักใคร รักในหัวใจ เก็บได้เอาไว้
รักทำไมอ่ะบ่ดื้อ
ในหัวใจ
ฮะ
เพื่ออะไร
ดื้อกับพ่อ
รู้ตอนไหน
ดื้อตอนไหนตอนที่ไม่เชื่อฟังเนี่ยเขาเรียกว่าดื้อ
รู้ตอนเรื่องอะไร ดื้อน้องดื้ออะไรน้องไม่ได้ดื้อเลยน้องเป็นเด็กดี
<laughs> เป็นเด็กดี
เด็กดี
ลูกสรุปเอาเองนะว่าลูกเป็นเด็กดี
เป็นเด็กดี
เราต้องให้คนอื่นเป็นคนสรุปเป็นคนบอกว่าเราเป็นเด็กดีจริงไหม
น้องเป็นเด็กดี
เด็กดีไหนเด็กดีมันต้องเป็นเด็กแบบไหนอะเด็กดี แบบไหนเด็กดีเขาเรียกว่า
แบบนี้
แบบนั้นน่ะ
แบบนี้
ไม่ใช่แบบถ่ายรูป
อ้าว
แบบการกระทำนั่นเด็กดีไหนทำอะไรบ้างที่บอกว่าเป็นเด็กดี
หนูช่วยแม่
ช่วยทำอะไร
ช่วยรีดผ้าซักผ้าตากผ้าพ่อไม่ช่วยแม่เลย
อ๋อ
นั่นก็คือน้องคนดี
ช่วยคนดีแล้วช่วยอะไรพ่อบ้าง
ไม่เลยนอนดูหนัง แม่
ลูกเป็นเด็กดีลูกบอกว่าลูกเป็นเด็กดีแล้วลูกช่วยอะไรพ่อบ้างบอกสิ
แล้วหนูพ่อหูว่าพ่อ นะ อะไรอะไรก็ถ่ายรูปกับแม่ที่ในครัว ถ่ายทำไม
ไหนแล้วบอกมันที่ว่าลูกช่วยอะไรพ่อที่ลูกบอกว่าลูกเป็นเด็กดีนะ
ดูช่วยรีดผ้า
ช่วยพ่อไม่ใช่ช่วยแม่
ช่วยพ่อหุงข้าว
นึก ช่วยหุงข้าวหนึ่งครั้งเอง
ช่วยพ่อรีดผ้า
เฮ้ย no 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 no
ช่วยพ่อ นะ
นึกดิช่วยทำอะไรอีก
ช่วยพ่อ รดน้ำต้นไม้
เอาก็ไม่กี่ครั้งสองสามครั้งเอง
ช่วยพ่อ ช่วยพ่อชวนไปนอน
<laughs> ช่วยพ่อชวนไปนอนเอาได้เอาทำให้สุขภาพดีขึ้นนอนเร็ว ไหนช่วยอะไรอีก
ช่วยพ่อเช็ดของ
เช็ดของก็นานๆครั้งช่วยอะไรอีก
ช่วยเก็บของ
นานทำเองพี่แอนทำให้ป่านเอง ช่วยอะไรหลังบ้านที่พ่อเห็นเป็นที่ชัดๆอยู่ช่วยอย่างเดียวนี่
ล้างจาน
อันแหละ แต่ว่าก็นานๆครั้ง
ช่วยพ่อ ช่วยเขียนหนังสือ
ช่วยเขียนอะไรทะเลาะกันทุกวันตอนเขียนหนังสือเมื่อนี่กล้ากันอยู่
อุ้ยอย่า
อุ้ยย่าพอตอนเขียนหนังสือเมื่อนี่ได้กล้ากันทุกที่
แล้วต่อไปนะหนูช่วยพ่อนั่นก็คือ พ่อไม่อยากหลังนอนเวลานอน
ขนาดพ่อขอดูโมโน29ลูกยังไม่เคยให้ดูเลย
ตอนทำไมอ่ะ
ดูแต่ช่องอะไรนะช่องของลูกช่องอะไรนะ
09กับ89
90กับ89พ่อไม่เคยได้ดูหนังเลยตอนนี้
อันนี้มันเลข2หรือเลข5
เหนื่อย
เนี่ย
สองกับอะไรอ่ะ
2กับ1
2กับ1 21ของพ่ออยู่ข้างหลังนั่นไหน
ของพ่อ เนี่ยเลข2ของหนู
อ๋อของพ่อเลขสองกับเลขห้าของพ่อ
เลข 5 ของหนูเลข2เหมือนกันเลยเห็นไหม
ของลูกเลขสองกับเลขหนึ่งวันเกิดลูก21
วันเกิดแม่
วันเกิดแม่ลูกจำไม่ได้วันเกิดพ่อที่เท่าไหร่อ่ะ เนี่ยวันเกิดพ่อ25
แล้ววันเกิดแม่วันที่เท่าไหร่อะ
17
7
เลขหนึ่งกับเลขเจ็ด
โอ้ มีวันเกิดใครอีกไหม
แล้วตกลงลูกเป็นเด็กดีจริงอ่ะ
จริงแล้ววันเกิดพ่อมีวันเกิดที่เท่าไหร่อะ
ไม่รู้ พ่อแล้วจะรู้ว่าเป็นเด็กดีจริงไหม
จริงค่ะ
ถ้าเด็กดีจริงไหนเปลี่ยน แล้วรักพ่อจริงอ่ะ
รักจริงค่ะ
รักจริงอะ ถ้ารักจริงเปลี่ยนทีวี
ค่ะ
ให้เป็นช่อง29ดูดิ
ฮะ เปลี่ยนหมูโนทำไม เขาบอกว่าผู้ใหญ่ก็ต้องแบ่งให้เด็กก่อนหนึ่งเรื่องแล้วเด็กก็
<laughs>
บอกว่า พ่อมา ผู้ใหญ่อะรักเด็ก เด็กก็รักผู้ใหญ่แต่ผู้ใหญ่ก็ต้องแบ่งให้เด็กมั่งนะเพราะ ถ้าพ่อดูนานนะเด็กจะดูอะไร
พ่อดูนานกี่แมวนะพ่อไม่เคยได้ดูเลยนี่ พ่อดูอะไรลูกเปลี่ยนช่องเดือนทุกทีขนาดไปในครัวหลังบ้านพ่อเปลี่ยนนิดเดียวก็ยังมาวิ่งมาเปลี่ยนกลับ ขอ รักพ่อจริงไหม
รัก
รักไม่จริง
รักเอง
รักไม่จริง
รักเอง
ยอกเปลี่ยนแล้ว
รักเด็ก
ยอก เปลี่ยน
รักเด็กหนูรักเด็
หลักจริงนี่ต้องเปลี่ยนเป็นต่อตาได้เป็นจองเช็คต่อตาได้เป็นจองหยิบก้าวเลยที่
ก เส้นมาเป็น
ไม่เป็น
รัก
ไอ้บอลรีโมทไหมพอเช็คเองก็ได้พอเช็คเป็นไป
ฮะ
ไปหยิบรีโมทไหมพอจะพอเช็คเอง
ใช่ค่ะ แล้วมันยัง
พอเปลี่ยนเป็นช่อง 29 นะ
ไม่ได้
แล้วไม่ได้เนี่ย ไปห้องมันตำรวจด่วนเลยอะ
เราไปเปลี่ยนช่อง 89 หนูแสกช่อง 89
เดี๋ยว เจ๊ 90 กับ 89 เลย เจ๊ตำรวจด่วนเลยอะ
ดูนะ
ไม่แล
ดูนะ
ไม่แล
โอ้ย เพี้ยง
เพี้ยงอะไร เป็นช่องเองเพี้ยง
เอ้า โอ้ย เพี้ยง
29 ไม่ใช่ 89
ถึงก็แสกมัน 89 ไง
เจ๊ 90 กับ 89 ไปเจ๊คือ
เปิดช่อง 23 ให้ โอ้
29 ที่ก็อีกที่
สอง 23 เอาทราบเลย
ก็แป๊บเดียวนี่แหละ มันเรื่องอะไรเดี๋ยว
ไป
29 พอมีรีโมทอีกตัวนึง พอเจ๊ก็เองก็ได้
โอ้ ไม่ได้ หนูเปลี่ยนนะ
แล้วก็ อ๋อ มั่วเปล่าๆ ปิดแล้ว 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 ไม่เอาก็ได้ ว่างแล้ว
ทำไมไม่เอาแล้วอะ
เปลี่ยนแต่ไอ้ไรอะ โลกไม่อยากเปลี่ยนให้ ไม่อยากรักจริง
ดูช่องลูกก่อนจะได้ลูกแบ่ง
ไม่ <laughs> ไม่แล
แลนะ
ไม่แล
แลช่องลูกนะ
ไม่แล
นะ แล แล ลูกเถอะนะ
ช่องลูกเถอะนะ ดูช่องพ่อเถอะนะ
ไม่เอา น่ากลัว
ช่องพ่อน่ากลัวตรงไหนเรา
ของหนูน่ารัก มาดูของหนูกันเถอะ
ไม่ดู
ดูเถอะ
ไม่ดู
ดู
ไม่ดู
เถอะนะ ถ้าใครไม่ดูก็ต้องของหนูจะจัดการ
<laughs>
ดูไหม
ไม่ดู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 
ถ้าพ่อไม่ดูหนูก็ไม่ดูหนังพ่อเหมือนกัน
เอ๊ะ นอนดูอยู่แล้วนั่งพอ วางแล้ว ไม่มั่วแล้วกับเด็ก วางแล้ว วางแล้ว
แหม ปล่อยลูกก่อน
ไม่ปล่อย
ปล่อยลูกก็เป็นเด็กดีแล้ว ปล่อยแล้วนะ ปล่อยแล้วนะ
ไม่ปล่อย วางแล้ว วางแล้ว
ลูกเปลี่ยนให้พ่อก็ได้เปลี่ยน
เออ เปลี่ยนเลย เปลี่ยนเลย 29
เฮ้ย โอ้โห เปิดเครื่อง 25 ใช่ไหม
ช่อง 9
ดูก่อนว่าชอบโฆษณา จะได้ปิดช่อง
แต่ได้เต้นเลือด เฮ้ย ช่องสองเฉยๆ หรอก ไม่เอาแล้ว วางแล้ว